สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมากันในคอนเทนต์บอกตัวนักเตะเก็งกำไรนะครับ จริงๆแล้วตอนแรกวันนี้ว่าจะไม่ทำคลิปบอกตัวนักเตะเก็งกำไรแล้วนะครับ เหตุผลก็เพราะว่ามันเป็น week สุดท้ายแล้วของ Ragnarok นะครับ มันจะมีความเสี่ยงมากกว่า week ก่อนๆนะครับ ราคานักเตะมันอาจจะผันผวนนะครับไอตัวที่เก็งว่ามันจะขึ้นแน่ๆมันอาจจะไม่ขึ้นได้ มันจะเกิดขึ้นง่ายครับ ก็เลยตอนแรกเลยตั้งใจว่าจะไม่ทำแล้วนะครับ แต่ว่ามีคนถามใน คอมเมนต์ค่อนข้างเยอะนะครับ 4-5 คนเลยก็เลยทำคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อบอกเพื่ออธิบายเล็กน้อยนะครับ จริงๆหลักการนะครับ แนวทางในการหาตัวนักเตะของผมนะครับ ก็จะต้องดู week ก่อนๆเนาะดู ข้อมูลนะครับ ดูกราฟดู week ก่อนๆว่าตัว แต่ละ OVR นะครับ ทั้งพวก103 107 108 109 111นะครับว่า ตัวของสัปดาห์ก่อนๆเนี่ยมันลงไปต่ำที่สุดที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จดแล้วก็จำไว้ครับ แล้วก็รอดูว่าอีก 2-3 วันมันจะเด้งขึ้นมาไหมครับ พอมันผ่านสัก2 week 3 week ครับ ของกิจ Ragnarok เนาะผมก็จะค่อนข้างมั่นใจเลยว่าราคามันจะขึ้นเป็น pattern เป็นเหมือนสถิติครับ ตามนั้นเลยนะครับ ก็เลยสามารถแนะนำเพื่อนๆสมาชิกทุกคนได้ว่ามันจะขึ้นจริง ๆนะครับ แล้วด้วยความที่ week มันยังไม่ได้จบกิจนะครับ มันยังมี week ต่อๆมา มันก็เลยสามารถมั่นใจ แต่ว่า week นี้มัน week สุดท้าย มันก็เลยอาจจะมีความเสี่ยงจริง ๆ นะครับ สรุปก็คือวิธีการก็คือจะดูสัปดาห์ก่อนเนาะว่าตัวไหนแนวโน้มขึ้นลงยังไง OVR ไหนขึ้นลงอะครับ แล้วก็มันสามารถบอกทิศทางได้ชัดเจน ว่ามันจะมีกรอบข้างล่างนะครับว่า ฐานมันเนาะตัวต่ำสุดเท่าไหร่ แล้วก็จะขึ้นสุดประมาณเท่าไหร่ เราก็จะทำกำไรได้โดยมั่นใจนะครับ ประมาณนั้น แต่ก็เอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยครับ ก็คือแม้ว่าเป็น week สุดท้าย แต่ก็จะลองบอกดูนะครับ พรุ่งนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ตอนเช้า8โมงนะครับแพ็คข้อเสนอ พิเศษจะเข้านะครับ แล้วก็จะมีของขวัญพิเศษเนาะไอ10แพ็คนะครับ แล้วก็แถม 1 นั่นแหละครับ มันจะแถมตัว OVR 107ถึง111 นะครับ ของ week สุดท้าย week 6นี้นะครับ ตัว OVR 103 นะครับ หรือว่า 104 นะครับ ถ้าจะเก็งกำไรตัวนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าราคามันขึ้นสูงนะครับ อย่างตัวนี้นะ OVR 103 นะครับ ทางขวานี้ ราคามันเด้งขึ้นไปประมาณ 21 แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ตัวที่เคยแนะนำไปนะครับ ที่บอกว่าให้ซื้อตอน 15M 15.2.3 จำได้ไหมครับ มันขึ้นไปที่ 19 ล้านแล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่น่าลงทุนแล้วครับ ราคามันสูงแล้วนะ ทีนี้ก็เลยข้ามมาที่ตัว week 6นี้นะครับ ที่ OVR ถัดมา ก็คือ OVR 108 นะครับ ตัวนี้จะมีตัวให้เล็งอยู่ 4 ตัวนะครับ มีแต่ชื่ออ่านยากๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ 108 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ แล้วก็นี่ครับโรดิโกโกเมสนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ต้องรอนะครับพอเขาเปิดแพ็กกันเนาะราคาเม็ดเทานะครับมันจะลงต่ำสุดน่าจะได้ประมาณ 300M นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นได้ยิ่งดีนะครับแต่เบื้องต้นฐานน่าจะประมาณ300นะครับ วิธีการซื้อต้องดูนะครับให้ตัวเม็ดขอโทษครับตัวราคาฟ้าครับให้มันมีคนขายน้อยที่สุดนะครับพอมันรีราคาทุก2ชั่วโมงก็ รอมันแดงก่อนนะครับแดงอ่อนๆก็คือแดงแล้วคนซื้อยังไม่เยอะนะครับ เราค่อยไปทยอยซื้อในช่วงนั้นนะครับแต่ถ้าคุณ ทุนไม่สูงนะครับก็จริงๆแนะนำลงทุนอย่าลงหมดตัวนะครับวีคนี้ มันมีเสี่ยงจริงๆนะครับทีนี้จากฐานที่มันลงไป300ครับมันจะขึ้นมาสูงสุดได้แค่ไหนนะครับ ก็ดูตัววีคก่อนหน้านี้นะครับตัว108นะครับสองตัวนี้เนาะที่ผมเคยพูดชื่อมันในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เจ้าโมเรโลนะครับแล้วก็บาเลบ้านะที่จะมาแมนยูครับถ้าใครจำได้นะครับ ตอนที่แนะนำไปครับมันลงไปประมาณ300ครับ310แล้วตอนนี้มันขึ้นมานะครับแต่ว่าเห็นไหมครับมันเริ่มฟ้าได้เห็นไหมครับ ก็คือถ้าเก็บไว้นานมันก็มีความเสี่ยงนะครับที่จะขายไม่ออกเหมือนกันนะครับ นะครับดูกราฟเห็นไหมครับมันลงไปที่280นะครับ ถ้าเราซื้อที่280ได้ตอนนี้ก็กำไรเยอะเลยครับ ทีนี้มาดู OVR ถัดไปนะครับ109ก็จะมี3ตัวนะครับก็มีโรเจอร์ตัวนี้นะครับมอร์แกนโรเจอร์มีปีเตอร์เขานะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับมิก้า บีแลตเหรอครับชื่อมัน ก็จะคล้ายๆ OVR 108 ก็คือต้องดูตัวที่มันลงต่ำที่สุดนะครับ มันจะต่ำได้ประมาณไหนก็น่าจะสักประมาณ480นะครับ490ถ้าได้ต่ำกว่านั้นยิ่งดีนะครับ ทีนี้อ้างอิงจากตัวสัปดาห์ก่อนครับตัว109เนาะที่คลิปก่อนๆผมพูดชื่อไปเลยก็คือมาร์คคาซาโดนะ แล้วก็นุสานะครับไอคนไทยไม่ใช่ครับชื่อคล้ายๆคนไทยนะครับ มาดูกราฟนะครับสัปดาห์ก่อนๆมาลงไปที่470 480นะครับตามที่บอกไปและปัจจุบันมันขึ้นมาที่600นะครับ30แล้ว คือก็กำไรประมาณ100ล้านนั่นแหละครับ ส่วนเจ้าคาซาโดนี้ก็ไม่แตกต่างครับกำไรตัวละ100ล้านเหมือนกันเนาะนะครับ หักภาษีแล้วด้วยนะครับ100ล้านแต่ก็อย่างที่บอกครับ week สุดท้ายนะครับมันมีความเสี่ยงนะครับต้องรับความเสี่ยงกันด้วยนะครับ ก็อย่างอ้างอิงนะครับคลิปก่อนที่บอกว่าแยนโคเลอร์นะครับแล้วก็มาริโอมาชูคิดนะครับถ้าจำได้นะครับ มันก็ลงไปที่500ล้านแล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่640นะครับกำไรตัวละ100ล้านเช่นเดียวเอาล่ะมาที่ OVR ถัดไปครับ110นะครับ มีตัวที่น่าสนใจ3ตัวนะครับ ไอ้ราฟาเอลเลอาที่ตัดไปเลยนะครับแพงจัดๆเลยนะครับตัดออกไปเลยตัวที่น่าสนใจตัวแรกนะครับก็เป็นฮินคาพายนะครับตัวนี้นะครับ ราคามันกำลังแดงนะครับแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะเป็นเม็ดฟ้าเป็นราคาฟ้ากันนะครับ จริงๆตัวนี้ก็น่าสนใจที่เราจะดักเม็ดฟ้าราคาต่ำๆแล้วก็มาตีขายใช้มาเคตีเพื่อขายเอากำไรเหมือนกันนะครับเนี่ย นะ ส่วนตัวที่ 2 ก็เป็นตัวนี้ครับรายานเชอร์กี้นะครับแชร์กี้ของแมนซิตี้นะครับ ต้องดูว่าเม็ดเทามันจะลงไปที่เท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ 1,100 นะครับ หรือถ้าต่ำกว่านั้นได้ยิ่งดี 1,000ถ้วนอะไรเงี้ยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรครับ เพื่อเอามาขายนะครับ หรือว่าใช้มัสเคตีแล้วให้เป็นเม็ดแดงแล้วขายครับสองตัวนี้น่าสนใจมากๆนะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่บอกว่าตัวที่ 3 ก็คือไอตัวกาเฟนเบกของลิเวอร์พูลเนี่ยครับ ต้องดูว่าเม็ดเทา มันจะลงไปที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เม็ดแดงมันยังเป็นราคา bug อยู่เลยนะครับ ยังไม่ลงเท่าไหร่เลยนะครับ ที่น่าสนใจที่สุดผมว่าเจ้าตัวนี้ครับรายานแชกี้เนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ใช้งานได้ด้วยนะครับ น่าจะปลอดภัยในการลงทุนนะครับ เอาเป็นว่าปลอดภัยที่สุดแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใครทุนสูงๆนะครับ อยากดูตัว 111 นะครับ ในสัปดาห์นี้ราคามันไม่ลงกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอเลสไมคอนซีดาน หรือว่าคอมเพนีครับ ราคามันไม่ลงไปที่ 2,000 ต้นๆกันเลยนะครับ ก็ถือว่ายังไม่น่าลงทุนนะครับ ถือคติว่าไม่ลงก็ไม่ซื้ออะไรเงี้ยครับ เน้นย้ำนะครับ ทุกตัวที่บอกไปนะครับ ซื้อมาแล้วขายไปให้เร็วนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อวันอาทิตย์เช้าหรือว่าสายๆบ่ายๆอย่างเงี้ยครับ ต้องใช้คำว่าต้องนะครับ ต้องขายออกภายในวันจันทร์ค่ำๆนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า EA มันสับขาหลอกอยู่นะครับ ตอนนี้มันจะมีแพ็คหนึ่งนะครับ แพ็คคัดสรรนะครับ ผมไปหารูปหาแพ็คที่เซฟไว้แล้วไม่เจอนะครับ ก็ไม่รู้เพื่อนๆจำกันได้ไหมเนาะเป็นแพ็คคัดสรรนักเตะคัดสรรนะครับ ที่มันใช้ แต้ม FC 3,500นะครับ ที่ได้นักเตะ 109 ถึง 111 นะครับ แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็นแพ็ค คัดสรรแบบไม่โปรครับ 3,500 มันจะมีคำว่าโปรเนาะ ถ้าแพ็ค 2,500 มันจะก็เสนอคัดสรรเฉยๆนะครับ ซึ่งไอ้2แพ็คเนี่ย ที่บอกว่า EA มาสับขาหลอกก็คือสัปดาห์ที่4ครับ week 4เนาะ2สัปดาห์ก่อนหน้านี้มันเข้าเช้าวันพุธนะครับ แต่ปรากฏว่า week ที่5 week ถัดมา มันเข้าเช้าวันอังคารนะครับ ก็เลยไม่มั่นใจว่า week 6นี้ week เนี้ย มันจะเข้าวันไหนครับ เพราะว่าถ้ามันเข้าปุ๊บ แล้วเรายังขายนักเตะที่เราเก็งกำไรออกไม่ทันเราจะขาดทุนได้นะครับ หรือมีอีกทางหนึ่งที่ชัวร์สุดก็คือให้เรารอซื้อนะครับ นักเตะที่จะเก็งกำไรครับในวันที่ข้อเสนอนี้เข้า ไม่ว่าจะเป็นวันอังคารหรือวันพุธนะครับ ถ้าข้อเสนอมันเข้าวันไหนนะครับคัดสรรมันเข้า เราก็สามารถรอซื้อนักเตะ ในวันนั้นได้ครับ จะได้ตัวที่ราคาต่ำนะครับ โหตอนแรกว่าจะอัดคลิปสั้นๆนะครับ ปรากฏว่าเป็น 10 นาทีไปเสียแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนไอกิจสีเขียวเนี่ยนะครับ ที่ชื่ออ่านยากเนาะ Grassroots Grade เนี่ยครับ ถ้าเราจะเก็งกำไรอะครับ เราต้องรอให้ EA มันรีข้อเสนอพิเศษก่อนนะครับ แพ็คนี้ครับ ให้มันรีก่อนนะครับ ถ้ามันรีปุ๊บราคานักเตะของกิจนี้ก็จะลงเช่นเดียวกันนะครับ พอมาลงแล้วเนี่ยเราก็มาดูตัวว่าตัวไหนที่เป็นตัวที่ใช้งานได้ครับ พอมีคนเล่นอยู่ เราก็ค่อยซื้อนักเตะตัวนั้นนะครับ อันนี้บอกคร่าวๆเฉยๆนะครับ กับกิจสีเขียวนี้นะครับอ๋อแล้วก็มีอีกแนวทางหนึ่งนะครับ อันนี้บอกเผื่อไว้เลยครับ ทุกๆ ครั้งที่กิจเดิมมันใกล้จะหมดนะครับ นักเตะตัวที่ใช้งานได้ครับที่เป็น top ของตำแหน่งนั้นนะครับ ราคามันก็จะขึ้นหลังกิจมันจบไปแล้วนะครับ เพราะว่า มันจะเปิดกันไม่ได้แล้วนะครับ มันก็ไม่แปลกที่ราคามันจะขึ้นนะครับ เพราะคนก็จะมีความต้องการซื้อกันเยอะเลยนะครับ ตัวที่น่าสนใจครับ ผมว่าก็ต้องเป็นตัว top ในตำแหน่งของมันนะครับ เช่นไคเซโดตัวนี้ครับ ต้องดูว่าราคามันจะลงอีกไหมครับ ถ้ามันลงไปที่1,600 1,700อีก อันนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ แต่อย่างเจ้าแคปติเวียนี้ตัวท็อปก็จริง แต่ว่าราคามันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ หรืออย่างเน็ตเวตตอนนี้ครับ เป็นตัวท็อปของตำแหน่งมันนะครับ แต่ว่าราคาก็ bug อยู่นะครับ ถ้าใครดักซื้อได้นะครับ มือไวๆเนาะ เปิดแอปนาฬิกาครับ ดักซื้อเม็ดเทาเม็ดแดงก็ได้นะครับ มาตีเป็นเม็ดส้มขาย นี่ก็กำไรเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับอย่างชิโนล่าครับ ตอนนี้ก็ราคา bug เหมือนกันนะครับ ถ้าใครมือทองหน่อยมาดักนะครับ เม็ดเทาเงี้ยครับ 3,300 เนาะ มาตีขายเม็ดแดงครับกำไรบานเบอะเลยครับผม กำไรที่ 800-900 ล้านนะครับ แต่ต้องขยันนะครับ ก็ยังไงการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ ติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับ เกือบลืมไปอีกประเด็นหนึ่งครับEA มันอาจจะสับขาหลอกได้ครับ มันอาจจะไม่ได้เอาแพ็คของกิจ Ragnarok ออกทันทีก็ได้นะครับ ข้อนี้ต้องระวังอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าอย่างกิจก่อนกิจใหญ่กิจก่อน มันก็ยังดองไว้อยู่อีก1สัปดาห์นะครับ แม้ว่ากิจใหม่ Ragnarok นี้จะเข้าแล้วนะครับ หากเพื่อนๆจำกันได้เนาะนะครับ ฝากไว้ครับผม